โอ้โห นะครับ เงียบเงียบเงียบ อุ้ย เน่
เอียบ
โอ้เอียบเลย เห็นหัวป่ะนะ
ตกงามครับ
ครับสวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดไม้ใหม่ครับ พอดีมีรุ่นน้องเขามาตีเหงื่อปลอมอยู่นี่ครับเขาได้ไปหลายเลยเขามาบอกผมมาลองเบิ่ง ก็เลยพาพี่น้องเอาเขียดมาลองครับ นี่ได้เขียดมาหลายเติบครับ มื้อนี้เฮามากับจานไทยนะครับแต่จานไทยนี่แยกไปใส่แล้วครับอยู่ใน ตรงปลาหลายๆนี่มันเป็นคู่ไอ้คู่ของน้องไงครับ จานไทยเพิ่นใส่เหยื่อปลาเข็งกับเขียดแล้วครับมื้อนี้ก็มานำกันแล้วครับ เดี๋ยวตอนยามเฮาพยายามนำกันนะครับ แต่ว่าตอนใส่นี่เดี๋ยวแยกกันใส่ก่อนเพราะว่ามันค่ำแล้วครับ ตอนนี้ เบ็ดในมือผมนี่ก็มีอยู่ประมาณห้าสิบกว่านะครับจานไทยประมาณสามสิบเนาะ ใส่มีเหยื่อปลาเข็งนำครับ ใส่ในหนองหาเทียได้รุ่น ปลาค่อใหญ่ <laughs> แล้วเดี๋ยวผมมาลองในไหนานี่ครับไหนาที่เพิ่นบอกมาลอง เห็นได้ไปมีปลาค่อตัวใหญ่ครับเหยื่อ เหยื่อปลอมเนาะ เอามื้อนี้มาค่ำเลยครับเดี๋ยวมาใส่กันเลยพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกลากยาวมาสามมื้อติดแล้วครับ บรรยากาศ เป็นเงาๆครับเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นทรงบ่มีบ่เห็นแดดมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวนี่ครับหมายเฮางามอยู่ครับหมายเป็นตามีปลาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับผม ตอนนี้ก็เกือบจะห้าทุ่มแล้วครับพี่น้อง ลงมากระดึกเลยเฮา มาลุยลองเบิ่งครับเหยื่อเขียด กับเบ็ดทั้งหมดกับแปดสิบหลังครับ <laughs> นี่จานไทยก็ไปใส่อยู่ในหนองเนาะ เดี๋ยวยามของผมก่อนนะครับ ยามที่ผมมาใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งของจานไทยครับ มีผลงานบ่พี่น้อง น้ำ รู้สึกว่าน้ำจะเริ่มขึ้นอยู่ครับ หลังจากที่ฝนตกมาเกือบ สามสี่คืน แต่ก็ตกบ่ได้แรงนะครับ ตกพอปล่อยๆนี่ <laughs> เบียดยังคือเก่าอยู่ อุ้ยน้ำขึ้นอีหลี โอ้น้ำขึ้นหลายเลยวะ หลังนี้มันหยังนี่ โอ้ย งูบ่ฮึ คือปลากัดดิ จั่งซี้น่ะปลากัด นี่ปลากัดแล้วมันดีดครับ มันเขียดเราเกือบขาด คันงูจะบ่ คันงูจะบ่พันครับ อ๋อ มีปลามากัดอยู่พี่น้อง เอามา <laughs> มีแต้มแล้วพี่น้อง นี่มีแต้มแล้วมีแต้มแล้วแต่ตัวบ่ปานใดครับ โอ้โหเหยื่อเขียดโอเคโอ้ติดโดนแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับพอเก็บอยู่ อันใส่จิ้งหรีดนี่ตัวงามเลยครับรุ่นนี้ เออหลังนี้ก็เห็นมีอาการครับพี่น้อง โอ้โห เอาเอาจัดการเลย แต้มที่สองแล้วครับ ตัดเขี้ยนะกันนะเออดึงเลย โอเค เอา เดือดอยู่พี่น้องจามมาบ่ไกล แต้มที่สองเอามาละตัวนี้ตัวงามครับ อย่ามาหลังถัดมาเลยครับ โอเค หลังตรงข้ามกันครับนี่ ที่เขาได้อยู่นี่ ตรงข้ามกันก็มีอาการอยู่พี่น้อง แต่หล่อนไปเนาะ โอ้ป่ารู้สึกว่าป่าดีมากมื้อนี้
อืมใส่เบ็ดนี่
โอ้หลังนี้พี่น้องคือเป็นจั่งซี้ครับ หลุดดินี่ โอ้หลุดอีหลีครับ คือเป็นพันๆมัดๆจั่งซี้บ่แม่นงูบ่
บ่ได้งูเป็นคืองู
มันอาจจะเป็นงูเนาะ โอ้ย โอ้นี่ฮอยกัดเลยนี่ ตรงนี้ อันนี้มันอิหยังวะคือได้เขียดตายผมงง เนี่ยฮอยกัดบ่ ต้องเป็นฮอยปลากัดแล้วเนาะ กัดจนเขียดตาย เนี่ยครับ อาจจะเป็นปลาแบบไซที่เราได้แหละครับ มากัด เพราะว่าถ้าเป็นงูนี่ งูบ่เฮ็ดนิสัยจั่งซี้ครับงูต้องกินละ ตอนนี้มาพ้อหม้องนี้ครับ มีปลาเข็งน้อยเต็มเลยพี่น้องนี่เราจับได้สามสี่ตัวอยู่ด้วยครับ <laughs> นี่ครับ เอาเสร็จละ ใส่ตัวปลาเข็ง <laughs> นี่นี่ครับ อ่ะเชื่อ เบ็ดไป ตัวนี้ขึ้นหน่อยหน่อยเอาปะ
ดวงเบ็ดใหญ่บ่หั่นเบ็ดนะ
นี่ดิ สองตัวนี่อยู่นี่นี่ อุ้มนี่สองตัวเลย กบนี่ไง เล็กตัว เล็กตัวได้ปะ มันมีมุดเข้ายาเนี่ยครับ เรียบร้อย เงียบเชียงหน่อยเนาะ กำลังไอ้เก็บอันนั้นเพื่อนเลยครับโอ้อยู่บ่เนาะอยู่พันนี่สิครับ อยู่บ่อยู่บ่ บ่เห็นดินเนี่ยครับ กำลังเก็บปลาเข็งกันเพื่อนเลยลืมเบิ่งเบ็ด แต่เบ็ดมันขั้นนอนนี่ขั้นนี่ ต้องตัดทั้งไตจะดึงยังต้องตัดข้าวลงไปทั้งไต
อืม
ไปอยู่
แม่น
โอ้ย หลุดไปแล้วพี่น้อง อื้อหือ โมแมน นี่หลังขวา หลังขวาเบ็ดหมูพี่น้อง หลังขวาเบ็ดกดกดลงอยู่ คือเขาฟัง โอ้ย คือนิ่ง เนี่ยต้องเห็นแล้วดิ เนี่ย รุดแล้วครับ โอ้เสียดาย อย่าเมาไก่นะครับเมื่อกี้นี่เขา มีอาการอยู่หลังนี่หลังที่แล้วเลยนี่ รุดอีกแล้ว หญ้ามันหลายเนาะพันเลยเว้ย โอ้ หลังนี้ก็มีโตพี่น้องแต่ว่าคือจังสิตายแล้วครับ อุ้ย ยังอันนั้นอยู่ยังมีชีวิตอยู่ เอามาเก็บมันเนี่ย นึกว่าตายแล้ว โอ้แต่ว่าบรอดหรอกครับนี่ ลงข้อความเอา แต้มที่สามครับผม ได้ยินเสียงขี่เป็นฟ้าบ่พี่น้อง แม่นอีหลี ฮะ หลังนี้บัก ถัดมาบักไก่ครับ แต้มพี่น้องโอ้ยใส่ปลาอุ้ยตัวนี้ตัวงามอยู่ มันจะตายแล้วอ๋อตายแล้วตัวนี้ มีเสียงยังดิน โอ้ย ปลาตัวงามอยู่ครับโอ้ น่าตายแล้วครับตัวนี้ แต้มที่สี่แล้วครับพี่น้อง เห็นหลังนี่ ดิ้นพี่น้อง นี่ผมมาแล้ววะเขาได้ยินเสียงอย่างนี้นี่ หลังนี่ล่ะ ดิ้นยวบยวบอยู่ อุ้ย นี่ โอ้ปลาตัวงามอยู่ เมื่อกี้เขาได้หลังเมื่อกี้เนาะมันตายหลังอยู่ไฟผมนี่ ผมว่าผมได้ยินเสียงหยังเมื่อกี้นี่ เบิดแห้งละ ตัดตัดสายหน่อยกันตัดสายมันจะมีเขี้ยของมันนำ งั้น เอา ปึ๊บชี้ โอ้แต่ว่า ปลาที่ตายแล้วครับ ปลาเหย้าไปเราไม่ได้ขังจากตัวดิ <laughs> เอ้ย โอเค เป็นแต้มที่ ห้าแล้วพี่น้องเดือดเลยมื้อนี้ เดือดอยู่ ปลาจะ ท่านได้เห็นบักเอียบครับแต่กระโตโอเคเลยดิ แต่ละโตกันบ่ได้ขี้ลายครับ เกือบโลแล้วนี่ อุ้ย หลังนี่หลุดครับ โอ้ย ตรงเบ็ดเขาอยู่เทิงไปพี่ อืม ปลาดีปลาดีมื้อนี้แต่ว่าปลาตัวบ่ใหญ่ครับ เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทางที่ผมมาใส่เนาะ เป็นในไฮหน้านี่ ก็ โอ้ประทับใจอาการปลาเลยครับปลา ย่างไปบ่เกินสี่ห้าหลังนี่มีละ มีมากัดเล่น มีมาตีเล่นอยู่ เอา นี่ผลงานครับ หาแต้มพี่น้อง ตัวก็โอเคอยู่ครับใส่ปลา เดือดเดือดอยู่ เบ็ด ประมาณห้าสิบกว่าหลัง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เช้านี้ก็ มาลุ้นเบ็ดนำกันต่อครับ มื้อนี้ก็ น่าสิมีแดดแล้วครับ ฟ้าเปิดออกเบิดเลยพี่น้อง มาตอนเช้านี่ <laughs> พายุก็สิออกแล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวมาย่างเบิ่งเบ็ดเราครับ ผลงานมีบ่เช้านี้ อืม หลังนี้ น่ามากัดเขียดตายสิบ่ น้ำขึ้นท่วมเขียดครับ เขียดตาย <laughs> เอ้ย โอ้ยปลา ปลากัดปลาน้อยครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้มีเสียงปลากัดดีแท้ <laughs> หลังนี้ก็น่าจะหลุดไปครับ หลังนี้ เป็นพันอยู่ปลายพร้อม โอ้ได้ยินเสียงปลากัดดีพี่น้อง คันมีแต้มก็ต้องตายหลายแน่ๆเลยเช้านี้ โอ้เบิ่งจากเมื่อคืนแล้ว ปลาตายไปสามตัวแล้ว หลังนี้มีประเด็นครับ โอ้ย โอ้ย เบ็ดขาดครับ อ้า จะได้หรอวะ ได้ลังเก่า พันขาดพี่น้อง มันเป็นเบ็ดชุดนี้ตั้งแต่สองปีที่แล้วครับ ฟุยละ ผมก็เห็นอยู่ ว่าไอ้สายมันฟุย ก็บ่คิดว่าจะขาด <laughs> เอา นี่ครับพี่น้อง เบ็ด เบ็ดชุดที่มันขาดครับ นี่ผมจะให้เบิ่งนี่ นี่มันคุยตรงนี้ไหมครับ เลยขาดง่ายเนาะ หลังนั้นก็เป็นจั่งซี้นะครับ โอ้ย มาแล้วพี่น้องแต้มแรก <laughs> ผมมาแล้ววะ ที่ได้ปลาตาย ปลาตัวนี้ไหม ตัวนี้ตายโดนแล้วครับ คิดว่า แล้วก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวน้อยๆนึง เข้าเต็มปากเลย <laughs> เอ้า แต้มแรกครับ ได้ไปเฮ็ดแดดเดียว หลังซ้ายต้องเป็นกงโกง โอ้ยพี่น้อง ตายอีกแล้วครับ บักเอฟ หลังนี้บักเอฟเลย เห็นหัวป่ะนะ นี่ โอ้ย ตายโดนแล้วพ่อม ปาด น้อง เครื่องโล่เลยนี่ โอ้ย ตายโดนแล้วไหมครับ เศร้านี่ เอฟเลยเว้ย โอ้ย น่าจะเกือบเครื่องโล่แล้วครับปลาตัวนี้ มีแต่ปลาตายเนาะ <laughs> เอ้า มาน่าสิเห็นปลาเป็นแล้วครับ เห็นดิ้นอยู่เนี่ยครับ นี่นี่ อู้ เบิ่งคันเบ็ดเรา เบิ่งคันเบ็ดเราพี่น้อง นี่ครับ อื้อหือ คือนิ่งละ มันอยู่ปะ อืมตกงามอยู่ครับ อืม เอามาละพี่น้อง ตัวงามเลยตัวนี้ ได้เห็นปลาเป็นแล้วครับ <laughs> จากที่ตายไปสองตัวเนาะ โอ้ย แต่ยังตัวน้อยก็ตัวตายตัวนี้อยู่ โอเค บางนี้เป็นตะปามากอยู่ด้วยครับ น้ำไหลลงหน่อยๆนี่ หน่อยๆเอาเนาะนี่ครับ เดี๋ยวปลามาซ่ออยู่ ครับพี่น้อง <laughs> ปลาผมอยากมากเลยพุ่นครับ ตีนปลาอยู่ข้าพุ่นครับ ที่เขาได้ตัวล่าสุดเลยพี่น้อง แล้วก็อ้อมตรงมาหาผมเลย ประมาณสองร้อยเมตร เบ็ดประมาณ <coughs> เบ็ดก็ประมาณสามสิบกว่าหลังครับ อืมบ่มีหยังเลยพี่น้อง ก็มีหลุด มีดึงหลุด มีหลั่นไปอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่มีอาการ เบ็ดหมูบหรือว่ามีตัวนะครับ อ้าย เมื่อคืนนี่คือดูเดือดอะทางนี้ เอานี่ ผลงานเนาะครับ <laughs> อุ้ย ตัวใหญ่ๆนี่ตายเลยเสียดาย เป็นสองสามแต้ม เป็นสามแต้มครับ ใครอยู่ตัวนี้ยังรอดอยู่ครับ ตัวได้ล่าสุดนี่ โอ้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องคลิปนี้ ผลงานรวมๆกับแปดตัวแล้วครับเมื่อคืนนำ แต่ว่ายังหาบ่พอครับพี่น้อง ไซโลของปีนี้นี่ <laughs> ไม้นี่ก็เป็นตะมี่แห้งเว้ย ยังบ่มีอยู่ หาต่อไปครับ ผมก็ อยากมาซ้ำอยู่ครับไม้นี่ เดี๋ยวต้องหาเหยื่อก่อน ไม่รู้จะมีเหยื่อป่ะ เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคครับ อาการปลา ก็มีหลุดมีหล่อนหลายเลย ทั้งเมื่อคืนทั้ง ตอนเช้านี้นะครับ ปลารวมๆเราก็โอเคอยู่ อาการปลาก็น่าประทับใจเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ ย่างไปสี่ห้าหลังมีอาการ มีหลุดมีดึงหล่อนมี โอ้ สุดยอด มาลองเปิดไม้ใหม่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยหาเหยื่อมาซ้ำครับ หาเหยื่อมาลงใหม่ ไม้นี่ ให้น้ำอยู่ตัวกว่านี้ก่อนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน้ำจะ อยาก อันนั้นอยู่ครับ ยังบ่ทันได้อยู่ตัวปานใดยังอยากยู่ขึ้นอยู่ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมและติดตาม เดี๋ยวจั่งเอาไปลุ้นนำกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันครับผม